ก็จะมาเล่นเกม สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม The Sims Free Play เนาะ เล่น The Sims Free Play ทำ quest นี้เลย quest สร้างเกาะเนาะ ก็เริ่มทำเลยเนาะ เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาเนาะ quest แรกเนี่ยเขาให้เราเนาะไปดูทีวี ดูทีวีเนาะ ดูทีวี ทีวีไหน โอเค อยู่นี่เนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เล่นไปนิดนึงแล้วแหละ ได้เพิ่มตัวละครมาตัวหนึ่งเนาะ ให้คู่กับจิมุเนาะ ชื่อว่าบันนานุเนาะ อย่างที่ดูกันเนาะ ให้คู่กับ เอ่อ จิมุเนาะ อย่างแรกเนี่ยเขาให้กดที่ทีวี แล้วก็กดตัวนี้เนาะ เนี่ยขาวๆตรงนี้กดไปเลย ก็ให้นางดูทีวีเนาะ เดี๋ยวเราก็ขอตัดไปก่อนดีไหม ตัดก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวขอตัดไปก่อนเนาะ แป๊บเดียวไม่นาน ขอตัดไปก่อนเนาะ ขอตัดไปก่อนเลย ขอตัดไปก่อนเลยเนาะ โอเค ก็ขอตัดไปก่อนแป๊บเดียวไม่นาน เดี๋ยวมาแป๊บเดียว โอเคนะ ต่อไปเขาก็ให้เรา เอออะไรนะ magazine กดที่ magazine <coughs> บ้านหลังนี้ไม่มี magazine แล้วก็จะต้องซื้อมาเนาะ ซื้อให้หมดทุกบ้านเลยเนาะ ขี้เกียจแบบไปเนี่ยแค่นะ เกียจกลับไปบ้านใหม่เนาะ ก็ซื้อตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เอาตรงไหนมาก็ได้เร็วๆ ฉันพี่ เอ่อ ไม่มีที่ว่างบ้างเลยตรงเนี้ย วางในห้องน้ำก็ทุเรศ แต่วางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค วางเข้าไปแล้วเนี่ย magazine อยู่ตรงไหนจ๊ะ โอเค magazine อยู่ตรงนี้เนาะ วางเข้าไปบนเก้าอี้มันเลย อันนี้ก็ได้เนาะ ก็ซื้อมาทำอะไรเนี่ย เก็บวางตรงนี้แหละ โอเค กดที่ magazine เฮ้ เขาบอกให้เรากดตรงไหนแต่จำไม่ได้แล้ว กดไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูใหม่ก่อนเนาะ ถ้าไม่ใช่ magazine ก็อีแบบคืออะไรนะ คุยกันละมั้งเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็แบบ โอ๊ย มึนหัวแล้วเนี่ยแก บ้านแกใหญ่มาก ฉันมองไม่เห็นเลย อะ ถ้าโดดทางไหนเนี่ย ทางไหนเนี่ย ไปทางนี้ทางนี้ magazine อยู่ทางนี้ใช่ไหม ลองกดไปตรงนี้ดูเนาะ เร็วๆ เร็วๆสิ จิโมะชักช้าจังเลย โอเค แล้วเราจะลองกดไปให้หมดเลยเนาะ แค่มันต้องถูกอันหนึ่งเลย โอเค แล้ว เอ่อ ให้นะ มันทำอะไรอยู่เร็วๆสิบัน ชักช้าจังเลย โอเค ก็รู้ดีกันเลยนะว่า มันไม่ใช่เนาะ ก็กดคุยกันละกัน ถ้าไม่ใช่คุยกันก็จะเป็นอะไรล่ะ เรายังไม่ให้มันกัน สองดีนปั้นกันเลยนะกันเนาะ ขออยู่บ้านก่อน ฉันขออยู่บ้านแกก่อนเนาะ ให้อยู่ไหมเนี่ย โอเค อยู่บ้านด้วยกันเลยเนาะ ให้ขอแต่งกันกันเลย วันแต่งงาน เอาเป็น เดี๋ยวเราเอาเป็นแบบแหวนธรรมดากันเนาะ รับไหม เอาไหม รับไหม เอานะครับ โอเค โอเค แต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว บันกับจิมุ เป็นสามีภรรยาตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เมออยู่นั่นแหละ ต่อไปให้ทำอะไรวะเนี่ย ฮะ ทำอะไร โอเค อืม เอ้ย กดเข้าไปเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกก็มีอันหนึ่ง เพราะว่าต้องคุยกันเพื่อความแบบเป็นสิริมงคลนิดนึง เนาะ quest ใน quest นี้ก็ไม่ต้องทำแม่งไว้ ค่อย ค่อยทำที่หลังแล้วกัน รู้สึกวันนี้ไม่ ไม่มีอารมณ์ทำมากเลย เรามาเล่นที่อะไรนะ จิมุกับ เออ บันละกันเนาะ ตอนนี้เราทำ quest ถึงไหนแล้ว ก็ถึง quest นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน ใหม่เนาะ ค่อยต่อกันใหม่ แต่แบบคลิปเนี้ย อยากจะเล่นบันกับจิมุมากเลยเนาะ เห็นว่าจิมุแบบ ไม่ค่อยเล่นไง เราเล่นแต่ เล่นแต่อะไรนะ สมส่งกับ กับมารินเนาะ ส่วนใหญ่จะเล่นสมส่งกับมาริน ไม่ค่อยเล่นจิมุกับ บันเลยเนาะ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค เรานางก็แต่งงานกันเรียบร้อยเนาะ เราจะให้ อะไรนะ ให้ ตัวนี้ชื่ออะไรนะเนี่ยจำไม่ได้ โอเค บันเนาะ ชื่อบัน ให้บัน กับจิมุเนี่ย แบบมีลูกกันเนาะ แต่ก่อนที่จะมีลูกเนี่ย นางก็แบบอู้ฮู้กันก่อนเนาะ จะได้แบบมีลูกเนาะ จะได้คลอดลูกออกมา เนาะ อู้หู้เนี่ยมันก็จะเพิ่มค่าหลอดจะไวมาก อันนี้คือแต่งงานเนาะ แต่เรายังจะไม่แต่งงาน เราจะไปที่สวนสาธารณะแล้วค่อยไปขอแต่งงานกันที่นู่นเนาะ โอเค ไปที่สวนสาธารณะเลยเนาะ เพราะว่าสวนสาธารณะเนี่ยมันอากาศสดชื่นแล้วก็เหมาะที่จะไปแต่งงานกันที่นู่นเนาะ ก็รอไปเรื่อยๆเราจะชวน เอ่อ เฮ้ยนะ ชวน เอ่อ เฮ้ยนะ สมส่งกับมารินไปด้วย แต่ให้ลูกของเราเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านแล้วกันเนาะ โอเค ก็เข้าไปที่สวนสาธารณะเลยเนาะ ก็ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ ส่วนใครดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแหละ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ เมื่อกี้กินนมอยู่ได้ยินเสียงไหม น่าจะไม่ได้ยิน โอเค เอาจิมุกับบันมาก่อนเลย โอเค สมส่งมา มารินมาเราค่อยบันอีกทีหนึ่งเนาะ เราจะให้บันขอมั่น โอเค ให้มันแยกย้าย ให้ซิมเนี่ยแยกย้ายกันไป ไม่ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอ่ะ ไปแบบเดินไปไวมาก อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ดูนางสิ มานี่เลย ทำไมคนอย่างนี้เนี่ย คบชู้ อยู่ไง นี่ มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้ โอเค แล้วก็ให้ ให้อะไรเนี่ย อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่ไหน อยู่ไหน โอเค ให้สมอะไรนะ นี่ไม่ใช่สมส่งสิ บันเนาะ ให้บันแบบ ไปยืนด้วยเนาะ อยู่ไหน อยู่ไหน ให้บันแบบไปยืนด้วย ไปยืนชิดๆใกล้กันเนาะ จะได้แบบขอแต่ง แกหนีฉันอีกแล้วนะเนี่ย บอกกี่ครั้งว่าอย่าหนี ฮะ อย่าหนีนี่ มายืนนี่ เร็วๆ โอเค เออ แต่งงานกันเรียบร้อยนะ ยังไม่อยากจะให้แต่งงานเลย ขอให้แต่งงานกันเลย โอเค ตอนนี้ก็กดขอแต่งงานกันเรียบร้อยนะ คุณครับ เออ คุณจะรักผมเป็นอะไรไหมครับ รักสิคะ ก็ถ้าขอมั่นก็ต้องแต่งงานกันด้วยเนาะ โอเค ตอนนี้ บันกับจิมูก็ได้แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วดูนางสิหวานแหววเชียร์ คู่สมส่งก็ไม่ยอมแพ้นะ นี่คู่สมส่งไม่ยอมแพ้เช่นกัน อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย มึนหมดแล้ว โอเค ให้ นางหญิงเนี่ยมียิงตรงนี้ โอเค แล้วก็ให้สมส่งเนี่ย สมส่งแบบต้องหยิงๆนิดนึงนะ เร็ว สมส่งก็แต่งงานกับ เฮนะ มารินเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไป ผับกันเนาะ ไปแบบสร้างผับกัน โอเค หวานแหววนิดนึง จูบกันตรงนี้แหละ หืม ดูดดื่ม ไม่บอกฉันเลย มานี่สิ คู่นี้ก็ไม่น้อยหน้า บอกไว้ก่อน คู่นี้ไม่น้อยหน้าเช่นกัน จูบตรงนี้เลย เร็ว อืม คู่นี้ไม่น้อยหน้านะ บอกไว้ก่อน ดูสิ สองคู่จูบกัน อื้อหือ สีดำกับสีขาวนะ แต่งมาได้ไงสวยมากเลย อื้อหือ ดูสิ มีการกอดจูบดื่มด้วยสิ ดู ดูคู่ ดูคู่ ดูคู่หัวส้ม มันมากเลย นี่ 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 มีการคุยกันนิดๆด้วยนะ โอเค ไปให้อาหารเป็ดกันเนาะ ห้ามให้มารินให้อาหารเป็ดเนาะ โอเค ไปให้อาหารเป็ดเร็ว ส่วนสมชายเนี่ย สมชายไป เอ่อ แอบไปเล่นเรือใบแล้วกันเนาะ ต่อไปสมส่ง เราจะให้สมส่งเนี่ย เอ่อ ไปเพื่อนะ ไปแบบ ไปพูดคนเดียว ไม่รู้เป็นอะไรมาก พูดคนเดียวนั่นแหละ โอเค ให้นางแบบพูดคนเดียวไปแล้วกันเนาะ โอ้ย กดยากชะมัดเลย หรือมันกดไม่ได้วะ ไม่รู้ เออเออเออมึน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 อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อือฮะ ตรงนี้กดเข้าไป แล้วก็กดพูดไปเลยเนี่ย ให้ ให้ใครมาพูดเนี่ย เนาะ ให้ เอ ให้นะ จิมุมาพูดเนาะ พูดอยู่คนเดียวไม่รู้เป็นบ้าอะไรเนาะ โอเค นี่ เราต้องประท้วงนะ เข้าใจไหม เข้าใจครับ เข้าใจครับ โอเค เรื่องจากต่อไปนี้เนี่ย เราจะแบบมีผู้บริหารเข้ามานะ เราจะยอมแพ้ไม่ได้นะ เข้าใจไหม ฉันเป็นผู้ธุรกิจนะ แกต้องเข้าใจฉันหน่อย นี่คุณ ฉันเป็นแฟนคุณนะครับ เออฮือ ใครบอกเป็นแฟนแกล่ะ ขอโทษทีค่ะ เออ แบบว่าฉันต้องแบบทำงานเกินไปนะ อยากรู้จังเลยว่าอู้ฮู้เนี่ยมันจะอู้ฮู้ในที่สาธารณะที่สาธารณะหรือไม่ อ๋อ อู้ฮู้แบบนี้เลยเนาะ ถ้าแบบไม่มีเตียงนอนก็จะอู้ฮู้กันแบบนี้เลย โอเค เข้าใจแล้ว โอเค อืม ยังไม่เสร็จเลย ดูดดื่ม ดูดดื่ม ไม่ใช่ดื่มสิ ก็เรียกว่าเรือใบยังไม่เสร็จเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ เดี๋ยว ได้ข่าวว่าสมชายอยู่ที่สมชาย สมชายเสียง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  โอเค นางยืนอยู่สองคนเลย อย่าหนีสิ โอเค บางครั้งก็บังคับ เอ้ย แกอย่าหนีนะ อย่าหนี อย่าคิด อยู่นี่ โอเค สมชายอยู่ไหนอะ ไม่ใช่ ผู้ผิด สมส่ง สมส่ง สมส่งอะ เฮ้ย สมส่งหายตัวได้ สมส่ง แกอยู่ไหน สมส่ง อยู่ไหน เห็นแวบๆ โอเค สมส่ง สมส่ง เลือดแกไม่มาเลยเนี่ย สมส่ง อ๋อ สมส่งอยู่นี่ สมส่งอยู่นี่ ฉันเรียกสมส่งมา สมส่ง มาจูบเราสิ มาแบบ มาเหมือนตอนแรก มาแบบจูบกันเร็ว คู่นี้ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันเนาะ อืม ไป ตรงนี้ โอเค โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ เอ่อ คู่รักทั้งสองคู่เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ยังไม่ทำ quest อะไรมากมาย ก็ส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วเนาะ ส่วนนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ เราเนี่ยจะไปกันแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ บายบาย บ๊ายบาย。